ADS 151 job 2รหัส 496080 นายเกริกชัยสิริโคสิตยางกูล สำหรับโฆษณาทั้งสองตัวแรกที่ได้กล่าวมากลุ่มเป้าหมายก็คงจะเป็นวัยรุ่นครับ เพราะว่าสอให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของแต่ละช่วงวัย แล้วก็บทสรุปของโฆษณาก็จะเกี่ยวกับ ว่า ให้ป้องกันตัวเองระหว่างที่เรากำลังเลือกหรือเรากำลังคบใครอยู่ โดยการใช้ถุงยางอนามัยระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้คุณอาจจะเกิดข้อผิดพลาด ท้อง หรือว่าติดโรคร้ายได้ แล้วในที่สุดชีวิตคุณก็คงจะจบ แต่ว่าถ้าคุณ มีการป้องกันตัวเองไว้ก็ชีวิตคุณก็จะสามารถเจอคนที่ใช่ได้ แม้ว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนก็ตาม ส่วนโฆษณาตัวที่ 3 เล่นกับแอนิเมชันโดยการใช้ เป็นลูกศรคล้ายๆสัญลักษณ์ แล้วลูกศรก็เป็นตัวแทนของสิ่งแปลกใหม่ที่แบบเด็กคนนึงเดินเข้ามาแล้วเห็น แล้วแบบอยากรู้อยากลอง แล้วก็เกิดสัมผัสมัน เกิดหลงรักมัน เกิดมีประสบการณ์ร่วมกันอะไรบางอย่างจนทำให้ รู้สึกว่าแบบ หลงไหลแล้วก็แบบอยากจะอยู่กับมันไปตลอดชีวิต แต่ว่าไม่มีการป้องกัน ผลสุดท้ายก็คือ ก็ติดเชื้อเอดส์แล้วก็ แต่ว่าพอคุณติดเชื้อเอดส์แล้วสังคมบางสังคมก็อาจจะไม่ยอมรับ แต่ ในแง่มุมหนึ่งก็สังคมก็อาจจะยอมรับได้ แล้วก็ยังมีมูลนิธิที่แบบเปิดเพื่อคนที่เป็นโรคติดเชื้อเอดส์อีกมากมาย แล้วก็ กลุ่มเป้าหมายคงเป็นวัยรุ่นนะครับ เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนทราบ เนาะแล้วก็ ทำไมโฆษณาตัวนี้ถึงได้รางวัล ผมว่ามันเป็นความกล้าของครีเอทีฟที่แบบ จะสามารถแบบเจาะเข้าไปแบบเหมือนพูดตรงๆกับเด็กวัยรุ่นไปเลยครับ ว่าสิ่งที่พวกคุณกระทำมันไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่มันก็ควรที่จะป้องกันแล้วก็ save ตัวเองไว้ก่อน ครับ